สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอุปสรรคคือโอกาส หัวข้อหลักสำคัญของแนวคิดสโตอิก ในชีวิตเรานั้นต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย เราจะมาดูซิว่าปัญหาเหล่านั้นจะเปลี่ยนมาเป็นโอกาสได้อย่างไร และเราจะมองเห็นโอกาสในอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มที่แนวคิดหลักของปรัชญาสโตอิกนี้ที่บอกว่าอุปสรรคคือโอกาส หรือหลายคนชอบพูดว่าสิ่งกีดขวางหนทางจะกลายเป็นหนทางนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าวิธีการเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสนั้นทำอย่างไร กับ สี่ วิธีเปลี่ยนอุปสรรคกลายเป็นโอกาส เปลี่ยนสิ่งกีดขวางกลายเป็นหนทาง เริ่มด้วยข้อแรก เปลี่ยนมุมมองในการมองอุปสรรค สิ่งแรกที่เราต้องเปลี่ยนคือการเปลี่ยนมุมมองในการมองอุปสรรค เมื่อเราเจออุปสรรคและปัญหา เรามักจะหลีกหนี ยอมแพ้ ถอยหลังกลับ แต่ถ้าเรามองให้ดีจะพบว่าอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นมีข้อดีซ่อนอยู่ ทำให้เราได้ความรู้ประสบการณ์ ทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น วิกฤตภาวะเศรษฐกิจ ที่ทำให้หลายคนนั้นต้องประสบกับปัญหา แต่ก็ยังมีหลายคนที่เจอโอกาส และร่ำรวยมาแล้วจากภาวะวิกฤตนั้น ธุรกิจที่ประสบกับภาวะขาดทุน ก็เป็นโอกาสที่เจ้าของจะศึกษาหาแนวทางรอดใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ปัญหาการหย่าร้าง ทำให้ผู้ที่หย่าร้างต้องฝึกทักษะอาชีพใหม่ เมื่อต้องเลี้ยงครอบครัวตามลำพัง บทเรียนจากการลงทุน การขาดทุนในตลาดหุ้นช่วยให้นักลงทุนมีประสบการณ์และเก่งขึ้น บางคนขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเล่าเรียน ทำให้เขาต้องดิ้นรนทำงานตั้งแต่เด็ก มีทักษะการทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย จะเห็นได้ว่าอุปสรรคที่เข้ามามักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่และใช้มันให้เกิดประโยชน์มากน้อยเพียงใด ไฟที่ลุกไหม้ เมื่อเจอกับสิ่งกีดขวาง สิ่งกีดขวางเหล่านั้นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงมอดไหม้ลุกลามต่อไป แต่เมื่อใดที่สิ่งกีดขวางหมดไป ไม่มีเชื้อเพลิงให้ไหม้ต่อ ไฟนั้นก็จะมอดดับลงนั่นเองนะครับ สรุปได้ว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไม่ได้มีเพียงข้อเสียเพียงอย่างเดียว แต่จะมีข้อดีซ่อนอยู่ อยู่ที่เราจะเห็นมันและนำมาใช้มันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และมาถึงข้อสอง การมองหาโอกาสในอุปสรรค นักขายที่ล้มเหลวต้องพยายามเรียนรู้ทักษะความรู้ในการขายในการปิดการขาย ทำให้เขาพัฒนาตัวเองเป็นอย่างมาก เป็นตัวอย่างหนึ่งของการมองหาโอกาสในอุปสรรค เพียงแต่เราไม่หลบหนีและพยายามต่อสู้กับปัญหา ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เราก็จะพบกับโอกาสนั่นเองนะครับ ประธานาธิบดีบารักโอบามา มีปัญหาการถูกโจมตีเรื่องเชื้อชาติ ในตอนที่หาเสียง เขาไม่หลบเลี่ยงปัญหาแต่นำประเด็นนั้นขึ้นมาปราศรัยในการหาเสียง ทำให้ได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นและกลายเป็นประธานาธิบดีในที่สุด ปัญหาและอุปสรรคมักมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ดังคำพูดที่ว่าสิ่งกีดขวางเส้นทางจะกลายเป็นหนทาง เมื่อเกิดปัญหาและอุปสรรค เราควรควบคุมอารมณ์ ไม่มองอุปสรรคในแง่ร้ายเพียงอย่างเดียว การควบคุมอารมณ์ไม่ให้มีผลต่อการตัดสินใจ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เป็นการเก็บกดอารมณ์ไว้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่การควบคุมอารมณ์ คือการให้อารมณ์ไม่อยู่เหนือเหตุผล สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มองปัญหาและอุปสรรคด้วยความเป็นจริง อดทนและต่อสู้กับมัน ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือทักษะ ความแข็งแกร่ง ความฉลาด ประสบการณ์ ที่เพิ่มมากขึ้น ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับ วิธีการเปลี่ยนอุปสรรคกลายเป็นโอกาสวิธีที่สามนั่นก็คือ สนใจแต่สิ่งที่สามารถควบคุมได้ นี่เป็นแก่นหลักข้อหนึ่งของปรัชญาสโตอิกนะครับ การที่นักลงทุนไม่ซื้อหุ้นบริษัทเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้คืออะไรครับ การบริหารที่ดี การทำกำไรให้กับบริษัทมากขึ้น การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบสนองกับลูกค้ามากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา สิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไรครับ คือการพัฒนาทักษะการนำเสนอ รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เราไม่สามารถควบคุมภาวะทางเศรษฐกิจได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการปรับกลยุทธ์ต่างๆของบริษัท ไปตามภาวะเศรษฐกิจต่างๆ นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมได้ โฟกัสไปยังสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ มองถึงโอกาสความเป็นไปได้ วางแผนลงมือทำและทุ่มเทให้กับสิ่งที่สามารถควบคุมได้ มันอาจจะต้องใช้พลังกายพลังใจเป็นอย่างมาก แต่หากเรายืนหยัดไม่ยอมแพ้ ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แม้บางครั้งเรายังทำไม่สำเร็จ แต่เราจะพบกับประสบการณ์ความรู้และทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ และประการสุดท้ายประการที่สี่ พลังใจจะชนะทุกสิ่ง พลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆนะครับ การเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในขณะที่หลายคนยอมแพ้และหยุด ไม่สามารถเดินต่อไปได้ คนที่มีพลังใจเท่านั้นที่จะสามารถลุกขึ้นต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้ หากเราไม่มีกำลังใจที่ดีแล้ว เราก็ไม่มีทางที่จะชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรามีกำลังใจที่ดี เรามีมุมมองเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคที่ดี เรามองหาโอกาสในอุปสรรค รวมถึงสนใจแต่สิ่งที่สามารถควบคุมได้ หากเรามีคุณสมบัติเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ไม่ยาก อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือพลังใจของคุณนั่นเองนะครับ และนั่นคือสี่วิธีที่เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส เปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นหนทาง ปรัชญาแนวคิดหลักของปรัชญาสโตอิกข้อนี้ หากเรานำไปปฏิบัติอย่างแท้จริง จะพบว่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรามาก จะช่วยให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น มีทักษะใหม่ๆมากขึ้นอย่างแน่นอน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และหากเพื่อนๆสนใจแนวคิดหลักปรัชญาสโตอิกข้ออื่นๆ ที่น่าสนใจก็กดติดตามและ Subscribe คลิปของเราได้นะครับ ขอบคุณครับ